เออสวัสดีค่ะแองเนสนะคะ ตอนนี้ทำงานอยู่ที่ nuffic neso nuffic neso ก็เพิ่งเปิดเอิ่มสำนักงานที่เมืองไทยกรุงเทพนะคะ ตั้งแต่ปีที่แล้วอะค่ะเอิ่มหน้าที่ของ nuffic neso ก็คือว่าช่วยแบบ ให้เด็กไทยที่อยู่เมืองไทยเอ่อไปเรียนที่เนเธอร์แลนด์มากขึ้น เราก็จัดกิจกรรมจัดอีเวนต์จัดสัมมนาให้คนไทยให้ให้รู้จัก เนเธอร์แลนด์เป็น ประเทศที่เน้นการศึกษามากขึ้นนะคะ แล้วก็ ตอนนี้ที่เห็นก็คือว่ามีนักเรียนไทย เข้ามาเรียนที่เนเธอร์แลนด์ค่อนข้างมากขึ้น ก็คือว่าดีมาก หลังจากเด็กไทยถ้าเขากลับมาแล้ว เราก็ยังมี Alumni Association เป็น The Netherlands Alumni Association Thailand คือว่าอันนี้สำหรับ Alumni ค่ะ ก็ถ้าเด็กไทยที่จบแล้วก็มาร่วมงานที่เมืองไทยได้ด้วย หรือว่าถ้าคนยังไม่ได้งานทำเราก็ ช่วยช่วยหางานทำให้ให้เด็กนักศึกษาไทย แล้วก็ มีอะไรอีก มีเรื่อง institutional cooperation อีกเรื่องหนึ่งที่คน ที่เราที่ nuffic neso ก็ทำกันก็คือว่า มี cooperation ระหว่าง มหาวิทยาลัยเนเธอร์แลนด์กับไทย ให้มาช่วยร่วมมือกัน แล้วอาจจะมี exchange program สร้างขึ้นมา สำสำหรับเด็กนักศึกษาแลกเปลี่ยน หรือว่า ยิ่งดีก็คือว่าเป็น double degree program ก็คือว่าได้ degree สองสอง degree ทั้งปริญญาตรีที่ตรีไทย หรือว่าตรีเมืองนอก ตรีเนเธอร์แลนด์ โทก็เหมือนกันนะคะ หรือว่า พี เอช ดี อะ
น้ำมัทนาเคสเตอร์นะคะเอ่อ ดิฉันทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยผู้ดูแลนักเรียนไทยที่สถานทูต ที่เฮกนะคะ ก็ได้รับหน้าที่นี้มาประมาณเกือบจะสองปีนะคะ แต่ตอนนี้เนื่องจากเหตุผลส่วนตัวนะคะ ก็เลยจะจำเป็นจะต้องยุติการทำหน้าที่อันนี้ไป ก็จะมีคนใหม่เข้ามาทำแทน แต่ว่าการประสานงานยังไง เราก็ยังประสานงานงานกันด้วยดีนะคะ แล้วก็เท่าที่ผ่านมาก็อยากจะขอบคุณน้องๆ แล้วก็ผู้ร่วมงานเพื่อนร่วมงานทุกท่านที่ให้ความร่วมมือ แล้วก็มีน้ำใจด้วยกันตลอดมา ก็รู้สึกประทับใจที่ได้ได้มีโอกาสได้ทำงานตรงนี้ ได้รู้จักน้องๆ ก็ได้ช่วยเหลือน้องๆ แล้วก็น้องๆก็ช่วยเหลือเรา ก็มีการสร้างเครือข่าย แล้วก็มี network เพิ่มขึ้น ก็ถือว่าเป็นวันเวลาที่ดี ประสบการณ์ที่ดีในชีวิตส่วนหนึ่ง ก็อยากจะ ฝากขอบคุณทุกๆคนมาณตรงนี้ แล้วก็ยังไงน้ำก็ยังอยู่ตรงนี้ ยังเป็นคนไทยที่อยู่ในเนเธอร์แลนด์ แล้วก็ถึงจะไม่ได้ทำหน้าที่ตรงนี้ ก็ยังช่วยเหลือน้องๆได้เหมือนเดิม นะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ สิ่งที่อยากจะฝากไว้นะคะสำหรับน้องๆที่เป็นนักเรียนไทย ในประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ ก็คือกพหวังจะเห็นน้องๆเรียนได้สำเร็จตามกรอบระยะเวลาที่กำหนดนะคะ แล้วก็สำเร็จการศึกษาแล้วกลับไปปฏิบัติงานนะคะสำหรับในประเทศไม่ว่าจะเป็นในหน่วยงานราชการหรือหน่วยงานภาครัฐเนี่ยนะคะ เพื่อที่จะร่วมกันพัฒนา ตัวเอง พัฒนาชุมชน แล้วก็พัฒนาประเทศชาติให้มีความเจริญก้าวหน้านะคะ เท่าตามที่เจตนารมณ์ของทุนที่กำหนดไว้นะคะค่ะ
ในส่วนของเศรษฐกิจ เศรษฐกิจที่เราอยากมองเห็นว่าอีก ยี่สิบ ปีเนี่ยเราอยากอยากให้มีอะไร ประเด็นแรกเลยครับ เรื่องของการเกษตรเนี่ย ตอนนี้ เกษตรกรไทยโดนเอาเปรียบนะครับ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยครับ เกษตรกรของเราเนี่ยเรายังไม่เคยรู้ว่าสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างไร พอเราปลูกไปสักพักหนึ่งเราอาจจะปลูกต่อไม่ได้ เพราะเราเราไม่ได้รักษาดิน เราไม่ได้รักษาน้ำให้ดีพอนะครับ แล้วก็เราอยากให้เห็นมี fair trade ก็คือมี คือเกษตรกรตอนนี้ของเราจนอยู่ เราอยากให้เขาไม่โดนเราเอารัดเปรียบ เราอยากให้เขามีลืมตาอ้าปากได้นะครับ ก็ เรื่องที่สองคือเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย ตรงนี้เนี่ยมี ได้เอาไปใช้จริงๆหรือเปล่าในกลุ่มเกษตรกร ในกลุ่มอาจจะไม่ใช่เกษตรกรในเรื่องของคนไทยทั่วๆไปเนี่ยยังเรายังยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงของคำพ่อหรือเปล่า
ฉันมารู้ทันที และรักทันที เธอคือความโชคดีที่เข้ามา ตั้งแต่ได้พบกับเธอแล้วเรื่องจริงกลายเป็นความฝัน ที่เกิดขึ้นตอนลืมตา โอ้ ฉันอยากจะหยุดเวลานี้ ตั้งแต่วินาทีที่ชีวิตมีเธอเข้ามาเธอทำให้คนที่เหนื่อยล้า
การผลการเลือกตั้งรับรองนายชลบุนนาคในฐานะที่เป็นนายกสมาคมนักเรียนไทยในเนเธอร์แลนด์คนใหม่นะคะ ผลการรับรองเนี่ยออกมาทั้งหมดนะคะ รับรอง เก้าสิบเอ็ด คน ไม่รับรอง ศูนย์ คน ไม่มีความคิดเห็น สาม คน เป็นบัตรเสีย สิบสอง คน บัตรเสีย สิบสอง คนนี้นะคะ เป็น บัตรเสียวาดการ์ตูนรูปหัวใจโผล่มาหนึ่ง หนึ่งใบนะคะ แล้วอีกอันนึงเป็นติ๊กหมายเช็คถูกนะคะ เป็นพิธีมอบมงกุฎไม่มีสายสะพายนะคะปีนี้ เสียใจไหมคะ
ดีใจมากเลยครับ ดีใจที่ได้คนมีคุณภาพเข้ามาทำหน้าที่นี้ต่อครับ ได้เตรียมตัวมา
ค่ะท่านต่อไปนะคะ คุณสุรเชษฐ์ชามนตรีค่ะ
นับว่าวันนี้ดิฉันดีใจมากเลยนะคะ ที่ได้รับเกียรติได้มาสังเกตการณ์กิจกรรมของสมาคมนักเรียนไทยแห่งเนเธอร์แลนด์ที่เมืองยูทริกแห่งนี้นะคะ จากที่ได้เห็นแล้วนะคะ รู้สึกว่าทางสมาคมเองนะคะ ก็มีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ จนถึงปัจจุบันนี้ แล้วก็ยังมีแนวนโยบายที่จะพัฒนาเพิ่มขึ้นไปอีก จะสังเกตว่าขนาดเป็นกลุ่มเล็กๆอย่างนี้นะคะ ทุกคนยังมาช่วยรวมกันเพื่อที่จะทำในสิ่งที่ดีๆให้แก่ประเทศชาตินะคะ ก็ดิฉันมั่นใจและเชื่อใจนะคะ ในนักเรียนทุกคนว่าจะต้องเป็นแรงหรือพลังที่สำคัญของประเทศไทยในอนาคตที่จะพัฒนาประเทศไทยของเราให้ดียิ่งขึ้นสืบต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ